เขมรเงิบแดกครับวางแผนส่งมือดีมาเล่นนัดชิงแต่ว่ากลับเชียร์ไม่ออกโดนเทคบอลไทยเนี่ยสอยไม่ยั้งมือครับทำอึ้งทั้งสนามเรียกว่าเทคบอลเนี่ยยังไม่มีชาติไหนในอาเซียนปราบไทยเราได้ครับเพราะว่าร้อนแรงเหลือเกินกับกีฬาเทคบอลที่ต้องบอกว่าเราเนี่ยไปถึงระดับโลกแล้วนะครับและก็กลับมาเล่นซีเกมกับชาติในอาเซียนและไทยเราเนี่ยก็สามารถคว้า3เหรียญทองครับทั้งประเภทชายคู่หญิงคู่และก็คู่ผสมครับเราสามารถคว้าเหรียญทองไปได้คือก็ไม่น่าตกใจนะครับที่เราคว้าเหรียญทองขนาดนี้เพราะว่าเราเนี่ยไปถึงระดับโลกแล้วครับศักยภาพเนี่ยเหนือกว่าอาเซียนแบบมากมายเลยครับซึ่งคู่ที่แอดหยิบยกมาในคลิปนี้ครับก็เป็นคู่ของอุเทนคูเคียวกับพักพงเตชะโรนที่ลงเล่นนัดชิงกับเขมรและเกมนี้เนี่ยไทยเราก็ค่อนข้างที่จะเอาจริงเลยครับฟาดแบบไม่ยั้งมือเลยทำเขมรเนี่ยเหวอเป็นแถบเหมือนกันครับทำไมถึงทำแต้มกับไทยไม่ได้ซึ่งแต้มส่วนใหญ่ที่เขมรทำได้เนี่ยก็เป็นไทยที่เสียเองนะครับไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยฟาดทำแต้มคือไทยเราก็ไม่อ่อนข้อให้เหมือนกันนะครับฟาดจุกๆฟาดหนักๆไปเลยซึ่งแอดก็มีคลิปไฮไลท์ในเกมนี้มาชมกันด้วยครับแต่ละจังหวะคือมันสุดๆจริงๆครับเขมรก็เหวอนะทั้งกองเชียร์ทั้งผู้เล่นเองก็เชียร์ไม่ออกเล่นยังไงก็ไม่ชนะซักทีแล้วชนะขาดด้วยครับเราเอาละครับเราไปชมไฮไลท์บางช่วงบางตอนในเกมนี้กันบ้างดีกว่าครับแอดคัดมาให้เฉพาะจังหวะที่มันๆทั้งนั้นใครไม่ดูเนี่ยพลาดแน่นอนครับมาเริ่มกันที่จังหวะแรกครับเป็นฝั่งของเขมรที่เสิร์ฟและเราตั้งแล้วเนี่ยแหละครับทักทายก่อนครับจังหวะนี้แต่ว่าเขมรรับแล้วโอ้โหแก้มาได้ครับเขาเนี่ยครับพอหนุ่มถุงเท้าฟ้าใช่ไหมโดนเลยครับแบบนี้ โอ้โหยิ้มเจือนๆไปเลยครับแต้มแรก แต่ว่าโอ้โห โดนแบบไม่ต้องรับเลยครับ แล้วมาดูอีกจังหวะหนึ่งเราฟาดอีกครั้งรับได้ไหมไม่ได้ครับ พอหนุ่มถุงเท้าฟ้านะครับจังหวะนี้รับไม่ได้ครับอุตส่าห์ถอยไปตั้งรับเลยนะ เนี่ย ต้องถูรองเท้าหน่อยครับทำไมมันไม่ติดพื้นแล้วโดนอีกครั้งหนึ่งโอ้โห เจือนไปอีกแล้วครับหน้าตา แม่ดูครับต้องคุยกันเลยครับว่าทำไมวะ โอ้โหไทยเก่งขนาดนี้แล้วเราจะเอาชนะยังไงดูครับลูกเสิร์ฟ โอ้โหโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ ซึ่งเกมนี้ถ้าเราไม่ทำเสียเองเขมรน่าจะไม่ได้สักแต้มนะครับ โอกาสทำแต้มเราน้อยมากและเขาเองก็ไม่เด็ดขาดด้วยครับนี่เป็นชุดที่น่าจะเก่งที่สุดในเขมรนะครับดูเขาฟาดแบบนี้ครับเนี่ยเราก็รับแบบสบายและก็โดนเราไหมเนี่ยเราแก้ด้วยอกเอาละครับตั้งมาแก้มาด้วยอก <laughs> ไม่ตั้งให้กันด้วยครับแล้วฟาดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมโอ้โหรับแต่แก้มาไม่ได้ครับ แม่น่าเสียดายครับเขมรจังหวะนี้ โอ้โห ขนาดฟาดแล้วก็ยังไม่ลงนะครับ และดูจังหวะเสิร์ฟของเขมรจังหวะแรก เสิร์ฟออกครับใช้ศีรษะแล้วดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ย กระแทกแรงแรงแรงแบบนี้แรงคืนบ้างครับโอ้โห แม่ใครจะไปรับเลยครับอย่างที่บอกครับ คือเทคบอลไทยวันนี้ก็ มาประมาณ 80% เลยครับ ต้องการโชว์ด้วยแหละว่าเราเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนของจริง ไปถึงระดับโลกแล้วเนี่ยอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห คือเนี่ย ดูคู่แข่งอย่างเขมรครับ แทบไม่อยากจะเล่นเลยครับแบบนี้แล้วกองเชียร์ข้างสนามก็เป็นกองเชียร์ของฝั่งเขมรหมดนะครับสังเกตที่ธงของกัมพูชา แล้วเชียร์ไม่ออกเลยนะครับเกมนี้ แล้วดูอีกครั้งหนึ่งเข้าชิง3รายการเนี่ยนะครับ จังหวะแบบนี้นะครับที่เราพลาดให้เขา ก็ เป็นฝั่งของเขมรที่ได้เสิร์ฟ และเราตั้งมาแล้วกระโดดฟาดอีกแล้วโอ้โห แม่รอบนี้หน้าตาเริ่มเปลี่ยนสีครับ เริ่มซีเรียสมากขึ้นเลยครับผู้เล่นเขมรแล้วจะรับยังไงนะครับแบบนี้โอ้โห เนี่ยนะครับ แทบไม่อยากเล่นครับโอ้โห ต้องจูนต้องคุยกันหน่อยนะครับแบบนี้ โดนเราจัดสนักเลยเกมนี้ เราก็ต้องการโชว์ด้วยเลยครับเนี่ย จังหวะโยดจังหวะตีนี่มีหมดครับ เนี่ยแล้วก็จบเกมในเซตแรกครับเราชนะไป 12-3 3 แต้มของเขมรเนี่ยก็เป็นจังหวะที่เราเสียเองด้วยนะครับ แล้วมาดูเซตที่2ครับจังหวะเสิร์ฟโอ้โห ได้ไหมครับโอ้โหยังรับได้อ้าวรับได้แบบนี้เหมือนหักหน้ากันใช่ไหมครับโอ้โห ดูเลยครับดูกองเชียร์ เงียบเลยครับกองเชียร์เขมร ได้แต่มองนะครับแบบนี้ ไม่รู้จะเชียร์ยังไงนะครับเพราะว่าชาติตัวเองเนี่ยแทบจะไม่ได้โต้เลย และดูจังหวะนี้ตั้งมาแล้วแก้ด้วยการพักอกโอ้โห ความเด็ดขาดไม่มีเลยครับ ขนาดที่ว่าชุดที่เก่งที่สุดของเขาแล้วนะครับแล้วดูจังหวะนี้เรารับแล้วแก้มาด้วยศีรษะได้ไหม จังหวะนี้โอ้โหได้ครับเป็นเราครับได้แต้มนี้ ต้องปรบมือเลยครับผู้เล่นเขมร เนี่ยคุยกันเลยครับกลับบ้านดีไหมแบบนี้ เล่นไปก็ ไม่ชนะแน่นอนครับดูครับ โอ้โหเราเหนือกว่าทุกอย่างจริงๆ ทั้งจังหวะเสิร์ฟทั้งจังหวะฟาด นิ่งกว่ามากครับเพราะว่าเราเนี่ยไปถึงระดับโลกมาแล้ว แล้วดูจังหวะนี้แก้มาเอาแล้วครับ เป็นฝั่งเขมรตั้งด้วยอกแล้วฟาดจังหวะนี้ไม่ลงอีกโอ้โห น่าเสียดายนะครับจังหวะนี้ ต้องฝึกอีกเยอะเลยครับสำหรับเขมรแล้วจังหวะเสิร์ฟจะเสิร์ฟเหมือนเราก็เสิร์ฟออกด้วยครับ ตั้งใจจะเสิร์ฟแบบเราเลยครับแต่ว่า ความแม่นยำยังผิดกันเยอะครับ แล้วจังหวะนี้ก็เสิร์ฟมาง่ายๆก็ ไม่ลงอีกครับก็เสียแต้มฟรีๆเลยสำหรับเขมร แล้วต้องเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับ ยกมาแล้วเสิร์ฟไม่ผ่านอีกโอ้โห แม่ดูครับแฟนๆกองเชียร์ก็เงียบสงัดเลยครับ นี่เชียร์กีฬาหรือเปล่าครับไม่เห็นใครออกแรงเชียร์เลยครับต้องแบบนี้ครับ ข้างสนามยังเงียบนะครับเพราะว่าเป็นแฟนๆของกัมพูชาทั้งหมดเลย ดูอีกหนึ่งจังหวะตั้งแล้วเอาคนนี้บ้างเนี่ยพักอกคุณเดนคูเคียว แล้วแก้มาที่อกแล้วฟาดจังหวะนี้ลงไหม โอ้โห ผู้ตัดสินน่าจะให้เป็นแต้มของเขมรนะครับจังหวะนี้เนี่ยนะครับได้เสิร์ฟแล้วยกมาเราเอาคืนบ้างโอ้โห สุดยอดครับจังหวะนี้ น่าจะ 80% ขึ้นเลยครับสำหรับการเล่นแมตช์นี้ ฟาดแบบโชว์เลยครับโชว์ให้เขมรดูว่านี่แหละคือของจริงจะเคลมเนี่ยไม่ง่ายแล้วก็จะโกงเนี่ยไม่ได้เลยครับ ไร้ทางโกงนะครับเกมนี้แล้วดูยกอีกแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยไหมแม่ยังรับได้ครับแล้วโอ้โห แม่เล่นอะไรครับต้องติวกันหน่อยนะครับเนี่ยใช้อกนะใช้อก โอ้โห ผู้เล่นเขมรก็เซ็งไปตามๆกันเลยครับเริ่มที่จะเถียงกันแล้ว พอหนุ่มถุงเท้าฟ้าก็ เริ่มเซ็งนะครับ โต้ไม่ได้สักทีแล้วจังหวะนี้เสิร์ฟรับได้แก้มาด้วยเข่าลงครับ เอาเลยครับเราบางฟาดจังหวะนี้ได้ไหม ยังรับได้แก้มาโอ้โหได้หรือเปล่าครับ สุดท้ายก็เสียเองนะครับ เริ่มบ่นกันเลยครับตอนนี้ เกมก็ขาดไปเรื่อยๆเลยครับเซตนี้เขาก็ได้5แต้มแต่ว่า5แต้มนั้นก็มีเราเนี่ยทำเสียเยอะครับ แก้มาอ้าวจังหวะนี้เราแก้ไปแล้วโอ้โหเนี่ยแหละครับจังหวะที่เสียของเราจะเป็นแบบนี้ ติดเล่นซะส่วนใหญ่ครับเพราะว่าเกมเนี่ยขาดแล้ว แล้วก็น่าจะให้ทางฝั่งของเขมรเนี่ยได้โชว์บ้าง แต่เขากลับไม่โชว์อะไรเลยครับ แล้วดูจังหวะนี้เราเสิร์ฟเอาละครับตั้งไม้เพื่อนง่ายๆแบบนี้ลงไหมลงแต่ว่าเรารับได้แล้วเราเอาคืนบ้างครับ เอาละครับเขมรโต้มาสายศีรษะมาแล้วเอาละครับจังหวะนี้ โอ้โห ได้ไหมครับจังหวะนี้ ไม่ได้ครับโอ้โห อุตส่าห์โต้มาครับเราเนี่ยต้องยกนิ้วให้เพื่อเป็นกำลังใจเลย กล้าเล่นดีแล้วครับโต้ได้หนึ่งจังหวะ สุดท้ายก็ทำเสียเองนะครับ แล้วอีกจังหวะหนึ่งเราเสิร์ฟพอหนุ่มรองเท้าฟ้ายกมาแล้วฟาดด้วยอก แม่เรียกฟาดหรือเปล่าแล้วเราตั้งมาแบบนี้เสียเองอีกแล้วครับ แม่ติดเล่นนิดนึงครับ แต่ก็เพื่อให้กีฬาเนี่ยสนุกขึ้นเลยครับเพราะว่าถ้าเราฟาดอย่างเดียวเนี่ยเขมรเองก็น่าจะโกรธน่าจะกลิ้วนะ ชาติตัวเองแทบไม่ได้โต้ตอบเลยครับ แต่ดูจังหวะเสิร์ฟอีกจังหวะหนึ่งครับเสิร์ฟด้วยเข่าลงมาแบบนี้เราตีลังกาขาคู่ <laughs> โอ้โห ยิ้มเจือนๆเลยครับแต่ว่าเขารับได้นะ รับได้แล้วเหมือนหักหน้ากันแบบนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ ต่อไปอย่ารับครับ ถ้าเราได้ขึ้นเนี่ยอย่ารับไม่งั้นมีรอบสองแน่นอน โอ้โห น่าสงสารเหมือนกันนะครับเจ้าภาพ นี่เข้าชิงทั้ง3รายการเลยนะครับ ทั้งหญิงคู่ชายคู่แล้วก็คู่ผสมเนี่ยกัมพูชาเข้ารอบชิงหมดเลยครับไม่รู้ว่าไปโกงอะไรเขาหรือเปล่าหรือว่าทักษะของเขาเนี่ยเด่นกว่าทุกชาติในอาเซียนแล้วอย่างมาเลเซียเนี่ยตกรอบด้วยนะครับ ทั้งที่มาเลเซียก็ฝึกฝนตะกร้อเก่งไม่แพ้กันนะ แต่เขาเองตกรอบก็เป็นกัมพูชาครับที่เข้าชิงทั้ง3รายการแล้วก็แพ้ไทยทั้ง3รายการ เอาละครับจังหวะนี้ เป็นฝั่งของเขมรครับที่ได้แต้มเราพลาดอีกแล้ว เซต2เนี่ยพลาดไป3แต้มแล้วนะครับแต่เขมรทำยังไม่ได้สักแต้มเลย แต่ดูจังหวะนี้เราขึ้นฟาดโอ้โห และเป็นแต้มของเขมรครับ พลาดไป4แต้ม เขมรยังทำไม่ได้นะครับ แล้วดูเราเสิร์ฟจังหวะนี้เบาๆไปเบาๆไปแล้วเขมรทำไงเขมรโมงอ้าวเรารับแล้วลูกนี้ฟาดโอ้โห แม่เป็นแต้มของเขมรครับเท่ากับว่าเขาเนี่ยทำแต้มไม่ได้เลยนะครับเขมร เซตแรกเนี่ยเขาได้3แต้มแล้วเซตนี้เขาได้5แต้มแต่เป็น5แต้มที่เราพลาดนะครับ แล้วดูแต้มสุดท้ายเราโต้ไปเขมรว่าไงเขมรโต้กลับมาเอาละครับเป็นเราโต้บ้างแม่เล่นโต้กัน เรายังไม่จบแต่ว่าจบเองครับ พ่อหนุ่มถุงเท้าฟ้า แม่ทำจบเกมนี้เลยครับแล้วก็เป็นไทยเนี่ยชนะไป 12-5 ในเซตที่2ครับไหว้เราเลยครับแบบนี้ เล่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับเทคบอลไทยการันตีแชมป์และก็การันตีเหรียญทอง ถือว่ายังรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับเทคบอลของเรา ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าเราเนี่ยจะไปถึงระดับโลกและก็จะคว้าแชมป์โลกได้หรือเปล่าในประเภทชายยังยากอยู่กับแชมป์โลกนะครับส่วนในอาเซียนเราก็น่าจะกินขาดและตอนนี้ยังไงก็รอชมรอตามกันต่อไปนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ